ป่ะแจ็คป่ะ เจ็ดป่ะเจ็ด
ไหนครับ ไหนครับผมจะตีนี่บวกเจ็ดครับขอของตีบวกเจ็ดนะครับ
ไม่มีเลยเหี้ยขอไอ้เบิร์ดไงไอ้เบิร์ดเป็นของตีบวกเจ็ดมันมาปืนอ่ะ
เฮ้ย
ผมบอกแล้ว ลุงโดนต่อเลยผมบอกลุงตรงๆเอง นี่แจ็คดูสเต็ปกูเพื่อน
จุดสเต็ปน้องใช้ไม่ได้
มึงเชื่อใจกูเพื่อนมึงเชื่อใจกูดิ
กำลังพูดอยู่ไอ้เหี้ยจุกซัดนะไอ้สัตว์ อ๋อบวกเจ็ดกูไม่มีแจ็ค เพราะว่าเดี๋ยวต้องตีมาเชงไง
มึงเชื่อสเต็ปลิงหลอกเจ้ากูดิเพื่อนมึงเชื่อสเต็ปลิงหลอกเจ้ากูดิ นี่กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว
เหี้ยสนับอย่างกากเลยเหี้ย โอ้กากจัดเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยสนับอย่างกากเลยเหี้ยกูเล่นมาเชดีกว่าไหมเนี่ยไอ้เหี้ยบวกสาม
ภาพมันหน่วงครับลงภาพมันหน่วง
บวกสามยังมันยังต่อยได้เยอะอยู่เลย
มี กูมี
ถ้าลุงยิง
เอาใหม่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 
ครับ
กูมีให้มึงยี่สิบอันเพราะกูตีบวก
เอาเลยเอาเลยนะนะเอาเลยนะเอาเลยครับนะตีเลย
เลขสี่แปดศูนย์
อะไร
อะไร
ขอยาหน่อย ขอยาหน่อยเล่นลุงเล่นกับลุง
ไม่มีของมากูเล่นเองถ้าไม่มีของกูเล่นเอง
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวมาลองดิ
มึงกับกูมึงกับกูนี่จุกไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงตีกูทีเผลอไอ้สัตว์ มาดิ
สุดเดิมเพื่อนสุดเดิมเพื่อนสุดเดิมเพื่อน
บูดคนเหรอบูดคนเหรอบูดคนเหรอ บูดคนเหรอ
จุกขอแก้มือขอแก้มือแล้วเวลามาเชขอแก้มือหน่อย อะไรปะ
อย่าคนใจเย็น
กูไม่แพ้เอาปะ เอาปะ
ขอขอ
กูเน้นเลย
พี่ส่งขอยา
กูเน้นเลย
ไอ้แจ็คกันลุงน่าจะประมาณปีมะโวอ่ะ เอายังเอายัง
มาเอาเลย
ไอ้เจ๊ชูเขาดิสัตว์ หมัดเดียวเท่ากันเลย
โทษทีครับโทษทีครับ
ไม่ตายไม่ตาย
ขอโทษแทนลุงด้วย
รอดอยู่
เอาอะไรไม่เจ็บปั๊มยับยับ
กินยาเพื่อนกินยาไปเพื่อน โวยโวยโวย
ใส่เกาะใหม่ทำไมถ้าไม่โดนอ่ะ ใส่เกาะใหม่ทำไมถ้าไม่โดนอ่ะ
ไม้เจ็บไม้เจ็บ ตีไงก็ไม้เจ็บ ไม้เจ็บ ไม้เจ็บ
ไอ้แจ็ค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 ปั๊มยาแจ็คแจ็คแจ็ค แจ็ค
ไปเอาไปได้ไปเลย ลองลอง อ่ะ
มาดิมาดิ มาดิ เกาะมึงก็ตีกูไม่โดนป่ะเมื่อกี้ ไหลเลือดมันลดตลอดไอ้จุกอะแต่มันปั๊มมันปั๊มอ่ะมึงเถียงกูว่ามึงปั๊มป่ะเมื่อกี้มึงปั๊มไหม ก็คือทุกครั้งที่ล้มก็คือโดนสองทีถูกไหม โอเค มาดิ ตามร้อยนะไอ้จุกอันนี้กูตามร้อยนะ เนี่ยไม่เจ็บ เนี่ย
เจ็บก้นนิดเดียวนะจุกเจ็บก้นนิดเดียวเมื่อกี้โดนตี โดนตี
แจ็คมันเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เอาไปเอาของ
เป็นเหี้ยอะไรตายอ่ะ ไอ้เหี้ย
พี่แจ็คตายอย่างเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันมามันมามันพยายามจัดอ่ะไอ้เหี้ยพยายามไม่เอาของ
ฟ้ามึงเหมือนลืมตายอ่ะแจ็ค
จีบ้าจุกอีกทีป่ะ
ล้มอยู่แล้วเด้งอะนะ
แล้วนะ
อีกทีป่ะแบบไม่แบบไม่ใช้ปืนด้วยเอาป่ะ
มาดิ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 
มาดิมาดิ
ขอยาขอยานะพี่ นี่
อะไรอ่ะ
อารมณ์เอาไว้ เอาจริงละรับไม่ไม่ไม่อ่อน เอาแต่เอลสิบเอล
แต่ว่า
ก็จะเข้าหัว
เหี้ยง้างนิดนึงไม่ได้เลยง้างแล้วตายเลยสัตว์ มีดปะมีดปะ มีดกับไม้เอาปะไม้
มาเด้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 
ไม่แต่มึงจะไหวกับกูเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่โคตรปั่น
เอามาดิมาดิเอาไหม
กูนี่ไอ้เซิร์ฟสองเลยนะกูบอกให้
มาเลยเซิร์ฟสองก็เซิร์ฟสองก็หัวเคยหัวระเบิดเพราะผมอยู่ไอ้เซิร์ฟอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เอาดิมาดิ
ไอ้จุกไอ้จุก ไอ้จุกอะไรวะไอ้จุกมึงดูดิจุก
หันลูก
ไอ้จุก
เบ้งนี่ไงเซิร์ฟสองเหรอเซิร์ฟสองเซิร์ฟสองเหรอ เออเบ้งเลย ยังไงอ่ะ เฮ้ยปั๊ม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 น้ากูเลยดิไม่มียาชุบละ
อ่ะไหนเนี่ยอ๋อ หลบหลบ
วิ
เอาไปเล่นสเต็ปย่อเหรอ
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
มันเยอะไอ้จุกเมื่อกี้กูไปล็อกคนไง
ไม่เกี่ยวครับ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกูไปล็อกคนอื่นเกี่ยว
โดยดีครับโดยดีไอ้ไอ้เจ๊
ขอเรื่อยๆขอเรื่อยๆ
มาเด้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 
ขอเรื่อยๆ
อะไร
มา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 
อะไร อะไรตู้ให้
มาเด้
เลขอะไรเพื่อน
สี่แปดศูนย์สี่แปดศูนย์
ยาแดงไปดิยาแดงอยู่มีเยอะ
ผมไม่เล่นก่อนนะผมเล่นก่อนได้นะนะ
โอ้ยเอาไม่เล่นเกาะโดนหนักเลยนะ
ยาแดงเท่าไหร่
อันนี้คือจะเละเลยนะจุกถ้าไม่เล่นเกาะ
เออไม่มีอ่ะไม่มี
ตายเลยนะเว้ย
ไม่ตายหรอกเฮ้ยกูมีอยู่สามอัน
เอายังอ่ะเอายังอ่ะเอายังอ่ะ เอายังอ่ะ พร้อมปะล่ะ
เอายังเอายังมา
มามา
เบ้ง เบ้ง
แต่นี้แหละเอาไปมึงไม่ทางได้แอมกูแล้วไอ้สัตว์ กูรู้สูตรแล้วปะ
ไม่ง่ายหรอกนะจุกเอ้ยน้องเอ้ย
เอาดิเฮียมึงลุกขึ้นมา มึงลุกขึ้นมา มึงลุกขึ้นมาสเต็ปได้ก่อนไอ้สัตว์สเต็ปได้ก่อนลุกขึ้นมา
ปั๊มยา บอกให้ปั๊มยา บอกให้แล้วบอกให้ปั๊มยา เฮ้ยไงอ่ะ สายเชิง
แก้ทางกันไปแก้ทางกันไป
ผมอ่ะ
เราดูดิ บัตรดูดนะใช้ได้ได้อะ บัตรดูดใช้ไม่ได้ ถ้ามาดูดใช้ได้นี่มึงโดนแล้วเนี่ย
เหลือไว้จุกมึงใช้สูตรอะไรอ่ะ
น้าโลกอ่ะน้าโลกอ่ะน้าโลกอ่ะ
มึงใช้สูตรอะไรอ่ะ
ผมตีชิงจังหวะไงก็น้าโลกอ่ะน้าจะแทงผมอ่ะ
ต่อยแกแต่มันก็ลุกขึ้นมา
ไอ้กูไม่ได้กดแทงนะ
เกือบโดน
กูบอกห้อย
นั่นแหละก็น้าใช้น้าน้าโลกอ่ะ
ขอโทษครับ
อ่าโดนนะโดนนะ
เนี่ยมาดิมาดิ
ไม่ใช่ถีบ
ไปได้ดิ ไปได้
เหี้ย
เขาแพ้กูละถ้าเงี้ยเขาแพ้กูยาวๆเลยถ้าเขาเล่นอย่างเงี้ย เขาเล่นช้าอย่างเงี้ยเขาโดนยาวๆเลย
กูไม่แพ้
กูไม่เบิก ไม่เบิกแบบไม่ต้องเบิกเกาะเลยเบิกแต่ยาเดียว
เดี๋ยวก็รู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เนี่ยจังหวะเนี่ย กดตีไม่ได้ นี่ไงต่อยหัว
นี่ไง นี่ไงท่านี้อีกแล้วท่านี้อีกแล้ว
แจ็คทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ตายเฮียไม่ตาย
โอ้ยอมือยอมือ มาดิมาดิ มา
เฮียติดสตาร์ท กูไปเล่นตรงนั้นทำเฮียอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อย่างเหี้ยเลยเหี้ย บวกสองทำไมดูแรงกว่าบวกสามกูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหมเนี่ยกูก็ตีบวกให้มันขึ้นไม้มันแรงเนี่ย
กูไม่ได้หยิบเกาะเลยกูใช้แต่ยา
ไอ้นี่มันหนึ่งหนึ่งไงจังหวะจังหวะนัวแบบว่า จังหวะนัวมันก็ไม่ไหวอะ
จะมาสู้ผมได้ไง ไม่ฟุกไม่ฟุกไม่ฟุกถ้าน้าหลบได้ก็
ยังไงก็ฟุกไงยังไงก็ฟุกไงมาดิมาดิไอ้เหี้ยไม่ฟุกก็มาดิ
อ่ะกูรู้สุดแล้วกูรู้สุดแล้วกูรู้สุดแล้วมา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 กูรู้สุดแล้ว
รู้อ่ะนะรู้อ่ะ ไม่ฟุกเนี่ยหลังอาเลยมาเลยมาไล่ตีหลังอา
ถ้าถ้าต่อยแล้วมันลุกขึ้นอ่ะมันโดนผมสาวยาวเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยถ้าถ้าต่อยแล้วตอนปั๊มยา รอก่อนรอก่อน เนี่ย อุ้ย
เออว่ะเฮียมึงมึงเก่งขึ้นจริงว่ะจุกกูเอาจริงแล้วนะต่อไปอ่ะกูไม่อ่อนให้แล้วนะ
มา
มาดิ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ลุกอ่ะ ต้นเตะอ่ะเพื่อนไม่ได้ลุกอ่ะ
เห็นยัง
ไอ้เหี้ยเนี่ยอันนี้ได้เดี๋ยวกินนี้ได้
ไอ้จุก ถ้ากูเอาจริงเห็นหรือยัง กูถามแค่นี้ก่อน เห็นหรือยัง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวได้ได้หมดอ่ะถ้ากูเอาจริงอ่ะ อ่ะก็มึงไม่สไลด์เองอ่ะมึงไม่สไลด์เองอ่ะ ไม่เกี่ยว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 
มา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 
ลูกหยี
เนี่ยอ่ะเนี่ยเขาบอกว่าจริงไง ผมว่าจริงผมก็ส่งน้ำไปนอนกับตาตินน่ะอยู่ที่นอนตาตินน่ะหลับเต็มตื่นผืนเต็มหลังอ่ะ เจ๊เจ๊จุ๊บไม่ได้เจ๊ก็ไม่มีจุ๊บแล้วหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยจะทำเหี้ยแหละ
ถ้ามันเปลืองของเล่นไอ้เจ๊แจ๊คมันเปลืองของเล่นมันรวยมันรวยมันไปหาเศรษฐี
อี
กูไม่เสียเหี้ยอะไรเลย ลงไปดิมึงลงไปดิมึงลงไปดิไอ้สัตว์มึงลงไปดิ
เมื่อกี้ถ้าไม่มีคนไม่มีตู้ยังไงมึงก็โดนไอ้จุก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผม
มันเห็นอยู่แล้วบูทบูทไปทางนั้นมันเห็นอยู่แล้ว
ไม่ได้บูทคน
ไม่ไม่ไม่ยังไงมึงก็โดน
ไม่เกี่ยวไอ้เจมียาอาหารปะขออาหารมาเจ๊ขออาหารนะ แล้วก็ยายายาเขียวอีกสัก
ให้มันก่อนเจ็ดให้มันก่อนเดี๋ยวกูเอาให้ มันมันมันอยากแอคไงไอ้เหี้ยเนี่ยมันอยากแอค
ยาเขียวสักสามอันยาเขียวสักสามอันเพื่อน เอายังเอายัง
มาดิมาดิเมื่อกี้มันโดนกูอยู่แล้วไอ้จุก นี่นี่เกือบแตกนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยถีบ
เนี่ย ตายพร้อมลุงด้วย ตายพร้อมลุงด้วยเอาดิ กูบอกแกแล้ว กูไม่มีแล้วที่ชุบอ่ะ
เออกูขาดแป๊บนึงกูขาดแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
บอกแล้วมุมร้อยอ่ะมุมร้อยจากมุมร้อยเปล่า
ตึงเลยนะเพื่อน
เขาเลยแก้แค้นกูอะเจอกูจะแพ้เขาอะ
นะรอแป๊บนึงครับ ขาไม่อยู่ เฮีย มึงปั่นยังวะ
เออสองสองไว้สองสองไว้สัตว์มาดิสองสองดีกว่า สองสองดีกว่า เฮ้ยสองสองดีกว่าสองสองไอ้เบิร์ดไปอยู่กูไอ้เบิร์ดมา
อ่ะสองสองลานกว้างเลย
สองสองดีกว่า
ลานกว้างลานกว้างลานกว้าง
ลานกว้างไอ้เหี้ยไหวเหรอ
ไหวไหวไหวเชื่อกูไหว
ก่อนนะกูไม่ไปก่อนนะ
ลานกว้างลานกว้าง
ระเบิดมาไอ้เหี้ยสั่งสอนพวกเด็กเหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ย
เจนนี่อะไรนะ
สั่งสอนไอ้พวกเด็กเหี้ยอะไรมา มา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 พร้อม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 
มึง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 เล่นสนับเหรอ
เออมึงเล่นบาเช่ดิมึงเล่นบาเช่ดิ
เจอมาเชกูเจอมาเชกูสัตว์ เติมของไอ้สัตว์
มันหมดเป็นสี่สิบตัวมันเจอกูอะ บาบาบา
มาดิ
มึงบูทเลยมึงบูทเลยมึงบูทตีเลยมึงบูทตีเลย
สวย
อะไรอะอะไรอะบูทไปบูทไป
สวย มาดิ มาดิเฮีย
โคตรกากอะไอ้เหี้ยโคตรกากอะไอ้สัตว์ โคตรกากอะไอ้เหี้ยกากจริงกากจริงเหมือนเพื่อนกากจริงไอ้เหี้ยสองสองอะไอ้สัตว์อันนี้มาเชเนี่ยมาเชกับดับแล้วเนี่ย
ยาแดงได้ไหมยาเขียวอะยาเขียวโรงพยาบาลอะ
ถ้ากูมียาปั๊มสิบอันนะจุกยายาดอก
แปดศูนย์ เก็บไว้เก็บไว้เอากันนะน้ำมีเยอะสี่แปดศูนย์ครับ
เดี๋ยวกูไปเอาเพิ่มก่อน
ถ้าเมื่อกี้มึงไม่คีนะไปสองแล้วเมื่อกี้ฉากเนี้ย
เออบุญผิดไอ้เหี้ยกดไปปลาผิด
ไก่
เขาโดนนะถ้าเขาถ้าเขานั่งอย่างนี้เขาโดนนะถ้าเขานั่งอย่างนี้เขาโดนนะ
ไม่โดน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 ไม่เคยโดนกูไม่เคยโดนกูไม่เคยโดนเอามาดิมึงตีมาดิมึงตีมาดิมึงตีมาดิอะไรอะถีบทำไมอะถีบทำไมอะถีบทำไมอะน้อง ลุกขึ้นมาทำไมจุกลุกขึ้นมาทำไมลุกขึ้นมาทำไมสัตว์ เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เหี้ยกูเอามันเป็นสัตว์ ไว้ไว้
เฮียจุกโคตรกากไอ้เฮีย
ตีไปเพื่อนตีไปตีไปตีไปแจ็คก่อน
ต่อยไปต่อยไปเบิร์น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 ก่อนไปเบิร์นไป
มันจะได้เอาเลยมุดมุดระวังระวัง โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เยี่ยมโหดเกินอ่ะเอาตึงเลยไงเฮียมาโหดเลยไง
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส หัวโยกอ่ะ เหี้ยจุกอย่างโง่ไอ้เหี้ยจุกอ่ะ เหี้ยจุกโง่จริง
ชุบชุบเลยชุบ
กูไม่มีชุบแล้ว
ไอ้ชุบแอดดอปเลย
สี่แปดเจ็ดเพื่อน เออมึงรีบอ่ะมึงรีบเมื่อกี้มึงรีบอ่ะ
ไอ้เหี้ยมัวแต่ขับไอ้เหี้ยจุก
มึงรีบจัดเลย
ไอ้สัตว์
นาโดนอ่ะนาโดนอ่ะโดนเก็บสองอ่ะหนึ่งลุมสองอ่ะหนึ่งลุมสองอ่ะหนึ่งลุมสองอ่ะ
เส้นให้ผมเลยพี่
โอเคโอเคโอเค กี้ขำล้อเมื่อกี้ขำล้อมือไม้ปล่อยเมาส์โมดเมื่อกี้
ไม่โดนจริงไอ้จุก
แต่เหี้ยจุกโง่จริงไอ้เหี้ยจุกโง่จริงไอ้เหี้ยจุกโง่จริงเว้ย ไอ้เหี้ยจุกโง่จัดอ่ะ เอาเพื่อนเราเราเราไม่ได้แยกนะเราเล่นคู่กันนะ
เออ เกียร์บูไม่ติด อะไรจุกอะไรจุกอะไร
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเลยเพื่อนลุมตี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  สวยสวย
เล่นกระสอบจุกเล่นกระสอบเล่นกระสอบอ้าว
เชียจุก
เผื่อไม่ต้องกลัวเพื่อน
อ้าว อ้าว
เฮ้ยเบิดเกิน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 เอาเบิดเกิน
แต่กูตื่นกูตื่น
เบิดเกินเบิดเกินเบิดเกินเพื่อนเบิดเกิน
อ่ะผมนำสองหนึ่งนะเอากี่เอากี่วินครับเอากี่วิน เอากี่วินครับเอากี่วิน
ไม่เดิมพันดีกว่าเว้ยเดิมพันดีกว่าเดิมพันดีกว่า
เนี่ยเอากี่วินเอากี่วินเอากี่วิน
มึงไปเลยดีกว่า
มาอ่าสามบินมา
สามวินห้าแสน
มึงเล่นไม้มึงเล่นไม้เลยเพื่อนมึงเล่นไม้มึงเล่นไม้
เอาไหมครับสามวินห้าแสนครับ
อ่าสามบินห้าแสนมาดิสามบินห้าแสนนะ
ได้ครับผมเติมยาแบบ
ได้ขอด้วยขอด้วยขอด้วยขอยาด้วย
เดี๋ยวกูสกัดให้มึงรอตีพวกไอ้
กูกูกูไม่กล้าตีมึงไงแบบ
มึงตีไปเลยมึงตีไปเลยมึงมึงตีไปเลยมึงตีสวนไปเลยมึงตีสวนไปเลยเว้ยกูกูเอาตัวรอดได้มึงตีไปเลย
ไม่หมายถึงมาเชตอนแรกอ่ะ
อืมอืมอืม
ถ้ากูตีใส่ไปเลยมันอาจจะตายเลยนะเว้ยเอาปะล่ะลองดูไหมล่ะมาเชหนึ่งวิน พอมึงต่อย
มึงจะโดนมึงจะมึงจะโดนขี้อะดิ
ไม่ดิกูเข้าจังหวะไม่โดนดิ
อ๋อโอเคได้ได้งั้นมึงลองได้มาเชแล้วมึงก็เข้าเลยมึงตีไปเลยกูไม่ตายหรอกเลือดกูไม่ลดเลยกูตีพวกมันอ่ะมันเคาะกูเบาจัด มันน่าจะมี war zone นะที่เนี้ยมันไม่มี war zone อ่ะ
เอาออกไปแล้วเปล่า
ควรมี war zone ได้ไอ้เหี้ย ได้เล่นกันหน่อย war zone อ่ะ
อันนี้เอาใหม่หรือเอาเอาในเอาใน
เอาใหม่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 
โอเคสามสาม win หรือห้า win ครับ
สาม win สาม win
สามก่อนชนะนะครับ
โอเครู้เรื่อง
ตายตายตายลุงตายแล้วลุงตายแล้วลุงตายแล้วลุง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 ตาย
เหวี่ยงเหี้ยอะไรอ่ะมันเหวี่ยงเหี้ยอะไรมา
แยกชุบเลยแยกชุบเลยแยกชุบเลย
มันเหวี่ยงเหี้ยอะไรมา
ไอ้ไอ้มีปะ
หนึ่งเดือน
ชุบเป็น
เลข
เลขอะไรจุมาที่ชุบไปดิ
เลขสี่แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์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 เขาโดนห้าแสนแล้วคนละสองแสนห้าจุบ
โดนอยู่แล้ว
เสียดายเลย
โดนอยู่แล้ว
นี่ขนาดกูแบบใช้เป็นงูพงกหัวเลยแหละเมื่อกี้ กูใส่กรอบพงกหัว
ต้องเอาจริงละเด็กพวกนี้ต้องเอาจริงละ
งั้นพรุ่งนี้บอกให้แอดมินเอานั่งออกดีกว่า
เอาอะไร
ได้มาแล้วลุงได้มาแล้ว
บอลไปเลย บอลเลย
เอาโดนอีกเงี้ยโดนอีกเงี้ยโดนอีกเงี้ยเร็ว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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ชุบใครชุบใครชุบน้าหรือชุบใคร
ชุบลงชุบลงไปแล้ว
อะไรวะไอ้เหี้ย
เจอหัวเราะดังไปเพื่อนหัวเราะดังไปจุก
เขาบอกว่าเรายิ้มกว้างเกินอะนะบอกเออเรายิ้มกว้างเกิน
หัวเราะดังไปเฮียจุกไอ้เฮีย
อะไรวะเบิดเพื่อนไอ้เหี้ยกูเล่นไม้ไล่สัตว์
เฮียมันหัวแข็งทันไอ้เฮียจุกอ่ะ
ไม่เก่งหรอกไอ้เหี้ยมันกระจอก พวกมันอ่ะ
หัวแข็งทันเมื่อกี้กูตีสวยสวยสวยแล้วด้วยเมื่อกี้มันกดทัน
วัดเลยวัดเลยเพื่อนกันวัดเลยเพื่อน อ่ะโดนไปหนึ่งเพื่อนไปหนึ่ง ไอ้แจ็คกี่ร้อยกี่ร้อยกี่ร้อย
เฮ้ย
ไม่โดน
สามศูนย์ผู้สวัสดิ์ห้าแสน เขาโดนคู่หูอะไอจุกเขาคู่หูเงินล้านอะเขาโดนคู่หูเงินมาเชเงินล้านไปอะ
ไม่รู้ไงเขาไม่รู้ไงเวลาตัวตกกีสปอร์ต
ดิดด้วยเพื่อนดิดด้วย
อ่ะเลข
ดิด
เลขห้าสามสี่ครับห้าสามสี่
หลานยโม
อะไรอ่ะ
หลานเนี่ย หลานเนี่ยวิ่งไปแล้วไม่หมายสู้มันไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้จุกไอ้แจ็คอะ
Channel switched.
เริ่มสู้มันไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมันเก่ง
ไอ้ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เขาข้างว่าตนไม่